สวัสดีค่ะ ป้าเปิ้ล Story วันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวไข่ขาวผง โปรตีนผงนะคะ คุณตาทานเป็นประจำทุกวันค่ะ เรามาชมกันเลยค่ะ เราก็ ชงด้วยนมนะคะ หรือว่าน้ำเปล่า น้ำอุ่น น้ำเต้าหู้ หรือว่าน้ำนมถั่วอะไรต่างๆก็ได้ที่เราสะดวกนะคะ อันนี้สะดวกจะเป็นนมก็คือ ใช้นมกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ เพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ ที่ทำสองอันนี้ เพราะว่าคุณตาไม่อยากหวานเยอะอะค่ะ ก็เลยเอามาแบ่งครึ่งเนาะ <laughs> คุณตาไม่อยากทานหวานเยอะก็เลยเอามาแบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็จะผสมนมจืด ลงไป นี่ค่ะ ก็ได้แล้ว อันนี้เท่ากับว่าเนี้ย2มื้อนะ ก็คือเดี๋ยวป้าเปิ้ลจะ ชงแค่ กระปุกเดียวนะคะ อีกกระปุกหนึ่งจะยังไม่ชง เพราะว่าจะชงพรุ่งนี้ค่ะ ชงแล้วก็คือทานเลย ทานเลยหมายความว่าทานใน1วันน่ะนะคะ ใน1วันเนี่ย อันนี้ก็จะเก็บไว้ก่อน อันนี้จะยังไม่ชงนะคะ เก็บเข้าตู้เย็นไปก่อน เดี๋ยวจะชงอันนี้นะคะ ที่เราแบ่งออกมาแล้วเนาะ แบ่งออกมาแล้ว เป็นอันนี้นะคะ ก็จะใส่ ตัวบูสนะคะ นี่ บูสแคร์ดัชนีน้ำตาลเท่ากับ 28 นะคะ ตัวนี้ก็คือ เป็นตัวที่มีส่วนประกอบของเวย์โปรตีนนะคะ แล้วก็ดัชนีน้ำตาล 28 มีใยอาหารสูง ก็คือเหมาะสำหรับ ผู้สูงอายุ นะคะ ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ พักฟื้นนะคะ เพื่อสุขภาพ แล้วก็มันลดน้ำตาลด้วย เพราะนั้นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะทานตัวนี้ได้ ซึ่งจริงๆตาเนี่ยไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะ แต่ว่าเราก็กันเอาไว้ก่อนก็คือไม่อยากที่จะ หวานนะ ไม่อยากที่จะหวาน ตัวนี้ก็จะบอกว่าดัชนีน้ำตาลนะคะ เป็นค่าที่บ่งบอกว่าหลังกินอาหาร แต่ละชนิดจะส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเท่าใดนะคะ ค่าสูงสุดคือ 100 นะคะ 100 ระดับดัชนีน้ำตาลนะคะ อาหารดัชนีน้ำตาลสูง ค่าดัชนีน้ำตาล 700 ถึง 1 70 ถึง 100 อาหารดัชนีน้ำตาลปานกลางนะคะ ก็คือ 56 ถึง 69 อาหารดัชนีน้ำตาลต่ำ ต่ำกว่า 55 นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย ค่าดัชนีน้ำตาลคือ 28 ค่ะ เพราะนั้นมีค่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำมากนะคะ ก็คนที่เป็นเบาหวานทานได้ค่ะ Nestle Health Science Boost Care นะคะ มีค่าดัชนีน้ำตาล 28 ค่ะ ช่วยให้แข็งแรง มีเวย์โปรตีน ไขมัน MUFA ใยอาหาร วิตามิน แร่ธาตุต่างๆนะคะ สารอาหารน่ารู้ในผลิตภัณฑ์นะคะ มีอะไรบ้างก็คือ มีโปรตีน มีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ มีใยอาหารเพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย มีแคลเซียม มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง มีวิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง มีวิตามิน E มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามิน B1 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีไขมัน MUFA หรือกรดไขมันไม่อิ่มตัวพันธะเดียว นะคะ เพราะนั้นเนี่ยตัว Boost Care เนี่ยนะคะ Nestle Health Science Boost Care เนี่ย มีประโยชน์มากสำหรับคนที่ ทานอาหารได้น้อยนะคะ หรือว่าผู้ป่วยพักฟื้นค่ะนะอันนี้จะเป็นกลิ่นวานิลานะกลิ่นวานิลา ก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะสรุปมาให้แล้วนะคะว่า มันมีวิตามินอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวป้าเปิ้ลจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ส่วนประกอบเราดูตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตัวน้ำตาลอันนี้มันก็ไข่น้ำตาลต่ำนะคะ น้ำตาลต่ำ นี่คือเป็นส่วนประกอบนะคะ เวย์โปรตีนเข้มข้นคือโปรตีนนมนะคะ ซึ่งอย่างที่ป้าเปิ้ลบอกก็คือว่าเราสามารถที่จะชงกับน้ำเปล่าก็ได้ นะชงกับน้ำเปล่าก็ได้ นะคะ เดี๋ยวป้าเปิ้ลจะ ชงนะคะ ก็คืออันเนี้ยเขาบอกว่า วิธีเตรียมให้ได้ผลิตภัณฑ์พร้อมดื่ม 250 มิลลิลิตรนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ย อันนี้ป้าเปิ้ลก็คือตัวนี้จะเป็น นมกล่องนะคะ ซึ่งมี ปริมาณสุทธิเนี่ย 225 มิลลิลิตรนะคะ ก็อันนี้คือเท่ากับประมาณ 225 มิลลิลิตร โดยประมาณ เตรียมน้ำเย็นนะคะ หรือน้ำอุ่นที่สะอาด 210 มิลลิลิตรนะคะ ใส่ลงในแก้วนะคะ เตรียมน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นนะคะ 210 มิลลิลิตร ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นนมกล่องที่มีปริมาตร 225 มิลลิลิตร มันจะเยอะกว่านิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร ใส่ลงในแก้ว น้ำไม่ควรร้อนเกิน 45 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งป้าเปิ้ลใช้นมแช่เย็นอยู่แล้วนะ ชงได้นะคะ เพื่อป้องกันการสูญเสีย ของวิตามินและแร่ธาตุค่ะ ถ้าน้ำมันร้อนจัดนะคะ เพราะนั้นใช้แค่น้ำอุ่นๆได้นะคะ หรือน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะทานให้อร่อยอ่ะ เราก็แช่เย็นนะคะ <laughs> จากนั้นตวงผลิตภัณฑ์ 7 ช้อนนะคะ 7 ช้อนลงไปผสม โดยใช้ช้อนที่ให้มาในกระป๋องเท่านั้นนะคะ แล้วคนให้เข้ากัน เมื่อผสมแล้วแนะนำให้ดื่มทันที ไม่ควรนำมาอุ่นหรือต้มซ้ำหลังจากผสมแล้ว นะคะ ข้อแนะนำในการใช้ดื่มเพื่อเสริมมื้ออาหาร 1 แก้วต่อวัน ห้ามใช้สำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 4 ปี ควรดื่มตามปริมาณที่แนะนำ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มเสริม เวย์โปรตีนวิตามินแร่ธาตุ ดัชนีน้ำตาลเท่ากับ 28 ใยอาหารสูง ช่วยให้แข็งแรงนะคะ ถ้าเราชงเฉพาะตัวเวย์โปรตีนเนี่ย ถ้าเราชงเฉพาะตัวเวย์โปรตีนเนี่ย ก็ ชงได้เลยนะคะ ซึ่งสูตรป้าเปิ้ลนะคะ คือคุณตาเนี่ยรับประทานอาหารได้ตามปกติ เราแค่เสริม เพราะฉะนั้นป้าเปิ้ลจะใช้แค่ 3 ช้อนค่ะ อันนี้เราปรับสูตรของเราเองนะคะ ป้าเปิ้ลจะใช้แค่ ตัว Boost Care นะคะ แค่3ช้อน แล้วก็จะใช้ตัวไข่ขาวผงนะคะ ไข่ขาวผงของอะบูมินนะคะ ไข่ขาวผงตา ลีฟเวลรสธรรมชาตินะคะ ให้โปรตีนสูง ผลิตจากไข่ขาว 100% มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง 18 ชนิด เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมโปรตีนเพื่อบำรุงสุขภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโปรตีนเนี่ยนะคะ มันจำเป็นมากต่อ ร่างกายแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาก็คือจะต้องเสริมโปรตีนเข้าไปนะคะ ซึ่งตัวอะบูมินไข่ขาวตรงเนี้ย มันก็ มี นะคะน้ำตาลนี่เนี่ยศูนย์เลยนะคะศูนย์เลย นะคะ พลังงานจากไขมันก็ศูนย์นะคะ พลังงานทั้งหมด 10 กิโลแคลอรี่ นะคะ ต่อหน่วยนะคะ ต่อ1หน่วย เพราะนั้นป้าเปิ้ลเนี่ยจะ ชงตัวนี้นะคะ แค่3ช้อนค่ะ นะคะ ในนี้เขาบอกนะคะว่าเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมโปรตีนให้กับร่างกาย เช่น ผู้ที่มีระดับ อัลบูมินในเลือดต่ำ ผู้ที่เบื่อการรับประทานไข่ขาวต้มทุกวัน ผู้ที่ต้องการเสริมโปรตีนเพื่อบำรุงสุขภาพ นักกีฬาผู้ออกกำลังกายทั่วไป คำแนะนำในการรับประทานนะคะ Live Well อัลบูมิน 1 ช้อน ให้โปรตีนเท่ากับไข่ขาว 1 ฟอง สามารถชงละลายน้ำหรือโรยผงไข่ขาวใส่ในอาหารตามจำนวนช้อนที่ต้องการรับประทาน ไม่แนะนำให้ชงละลายกับน้ำร้อน เพราะจะทำให้ผงผลิตภัณฑ์ไม่ละลาย นะคะ น้ำร้อนไม่ได้นะคะ เป็นน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นได้นะคะ ตัวอย่างในการรับประทานนะคะ หากต้องการโปรตีนจากไข่ขาววันละ 6 ฟอง ให้แบ่งรับประทาน Live Well อัลบูมินครั้งละ 2 ช้อน นะคะ ครั้งละ 2 ช้อน อย่างที่บอกนะคะ อัลบูมินก็คือ 100% ไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวผงตรา Live Well รสธรรมชาตินะคะ อัลบูมิน Egg White Powder ค่ะ ซึ่งให้โปรตีนสูงผลิตจากไขมัน 100% มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง 18 ชนิด เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมโปรตีนเพื่อบำรุงสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมโปรตีนให้กับร่างกาย เช่น ผู้ที่มีระดับอัลบูมินในเลือดต่ำ ผู้ที่เบื่อการรับประทานไข่ต้มทุกวัน ผู้ที่ต้องการเสริมโปรตีนเพื่อบำรุงสุขภาพ นักกีฬาผู้ออกกำลังกายทั่วไปค่ะ คำแนะนำในการรับประทานนะคะ Live Well อัลบูมิน 1 ช้อนให้โปรตีนเท่ากับไข่ขาว 1 ฟอง สามารถชงละลายน้ำหรือโรยผงไข่ขาวใส่ในอาหารตามจำนวนช้อนที่ต้องการรับประทานค่ะ ไม่แนะนำให้ชงละลายกับน้ำร้อนนะคะ เพราะจะทำให้ผลิตภัณฑ์ไม่ละลายค่ะ เพราะนั้นเนี่ยป้าเปิ้ลก็ชงกับน้ำเย็นนะคะ หรือน้ำอุ่นได้เลยค่ะ ตัวอย่างในการรับประทานนะคะ หากต้องการโปรตีนจากไข่ขาววันละ 6 ฟอง ให้แบ่งรับประทาน Live Well อัลบูมิน ครั้งละ 2 ช้อนวันละ 3 เวลาค่ะ หรือปรับตามความต้องการของเราก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือ Live Well อัลบูมิน 1 ช้อนให้โปรตีนเท่ากับ 3.3 กรัม หรือเทียบเท่ากับไข่ขาว 1 ฟองค่ะ Live Well อัลบูมิน 900 กรัมนะคะ กล่องนี้คือ 900 กรัมนะคะ เท่ากับไข่ขาวถึง 225 ฟองเลยนะคะ ในกล่องนี้นะคะ น้ำหนักสุทธิ 900 กรัมค่ะ เท่ากับไข่ขาวทั้งหมด 225 ฟองเลยนะคะ อัลบูมินนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่คุณพ่อทานนะคะ ต้องต้มไข่ทุกวันทุกวันจนเบื่อค่ะ ทานไม่ไหวทานไม่ลงนะคะ ตอนนี้มาทานไข่ขาวผงร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีมากๆเลยค่ะ เราก็มาดูนะคะในส่วนของ Nestle Health Science Boost Care นะคะ ซึ่งเป็นเวย์โปรตีนที่คุณพ่อทานอยู่นะคะ ซึ่งมีดัชนีน้ำตาลเท่ากับ 28 เท่านั้นค่ะ นะคะ นี่ค่ะ มีส่วนประกอบของเวย์โปรตีน ดัชนีน้ำตาล 28 เท่านั้นนะคะ มีใยอาหารสูง อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นวานิลานะคะ กระปุกนี้น้ำหนักสุทธิ 800 กรัมค่ะ ไม่มีน้ำตาลแลคโตสนะคะ ตามที่เขาเขียนไว้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณพ่อก็เริ่มเปิดทานกระปุกนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 20 เดือน 9 นะคะ วันนี้วันที่ 9 ใช่ไหม ก็จะเหลืออีกประมาณ 20 วันนะคะ ก็จะครบ 1 เดือนนะคะ ครบ 1 เดือน พอ 1 เดือนเนี่ยเราก็ดูว่ากระปุกเนี้ยทานได้ 1 เดือนไหม ซึ่งปกติแล้วจะทานได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เดือนกว่านะคะ วิธีชงนะคะ ก็ชงกับน้ำอุ่นนะคะ หรือน้ำเย็นก็ได้นะคะ ในปริมาณน้ำ 210 มิลลิลิตร ซึ่งป้าเปิ้ลก็ได้ชงเป็นตัวอย่างให้ไปแล้วในคลิปแรกนะคะ ก็แนะนำนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยมารับประทานกันนะคะ เพื่อบำรุงสุขภาพนะคะ แล้วก็เพื่อการมีสุขภาพที่ดีต่อไปค่ะ ท่านผู้พักฟื้นผู้สูงอายุนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือตัวเราเองนะคะ ก็รับประทานได้เช่นเดียวกันค่ะ คลิปนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ป้าเปิ้ล Story ด้วยนะคะ ในนี้เขาบอกนะคะว่า อัลบูมิน 1 ช้อนให้โปรตีน 3.3 กรัมหรือเทียบเท่า ไข่ขาว 1 ฟองนะคะ เพราะฉะนั้นในกล่องนี้มัน 900 กรัมนะคะ เท่ากับไข่ขาว 225 ฟองเลยค่ะ นะเขาบอกว่า 1 ช้อนนะคะ เท่ากับไข่ขาว 1 ฟอง นะคะ คุณตาเนี่ยจะต้องทาน ไข่ขาวทานไข่อะค่ะ วันละ 6 ฟองตั้งแต่ตอนที่พักฟื้นหลังผ่าตัดมานะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยผ่านมาเป็นเวลา 3 ปีแล้วค่ะ ที่คุณตาทานตัว บูสแคร์หรือว่าเอนชัวหรือว่า อัลบูมินไข่ขาวนะคะ ซึ่งมันจะมี 2 ยี่ห้อนะคะ ก็คือจะเป็นยี่ห้อ อัลบูมินลีฟเวลนะคะ กับอัลบูมิน นะคะ ฮีโมมิน นะคะเป็น 2 ยี่ห้อ มี 2 ยี่ห้อนี้ที่คุณตาทานอยู่นะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็คือทานตัวอัลบูมิน ลีฟเวลนะคะ ก็จะใช้ 3 ช้อนค่ะ ก็คือเท่ากับ ไข่ขาว 3 ฟองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นช้อนของเขานะคะ อันนี้ป้าก็คือเทตัวอัลบูมินอันนี้มาใส่ในกล่องอันนี้นะ เพื่อสะดวกในการตักนะคะ นี่ค่ะ 1 2 3นะ ป้าเปิ้ลก็คือ ใส่ลงไป 3 ช้อนนะคะ ปิดฝา ก็แนะนำให้ชงกับ ขวดเชคนะคะ จะสะดวกในการคนค่ะ ก็คือเราแค่เขย่า อันนี้เป็นน้ำเย็นนะคะ ซึ่งเป็นนมที่แช่เย็นมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะละลายเข้ากันดีนะคะ ง่ายกว่าคนค่ะ นะคะเขย่าให้เข้ากัน แล้วก็ ป้าเปิ้ลจะชงอย่างเงี้ยไว้ให้คุณพ่อเลยนะคะ ตั้งแต่เช้า แล้วก็จะเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ แกก็จะมาทานในเวลาบ่าย 2หรือบ่าย 3นะคะ เป็นมื้อกลางวัน นะคะ แทนมื้อกลางวันเลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วแกก็ยังทานอาหารครบ5หมู่นะคะ ทานครบ5หมู่ ซึ่งจะให้ดูว่าตัวอัลบูมินเนี่ย ของ Live Well นะคะ เขาจะเป็นแพ็คมาแบบนี้ค่ะ เป็นแพ็คมาแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ มี2ห่อ ห่อละ 450 กรัมนะ รวมแล้วก็ 900 กรัมนะคะ ป้าเปิ้ลก็เลยแบ่งอันนี้ออกมาใส่กระปุกอะค่ะ จะได้สะดวกในการตักนิดนึงนะคะ แบ่งมาใส่ในกระปุก นะคะ นี่เลย ก็แบ่งมาใส่ในกระปุกไว้นะคะ เดิมเราก็ ใส่ในกระปุกนี้มันจะสะดวกมากเลย อันนี้ก็ชงเสร็จแล้ว นะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ คุณตาก็จะมารับประทานนะคะ ในช่วงบ่าย ก็ขอให้ทุกคนรับประทานแล้วก็มีสุขภาพดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าเปิ้ล Story ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ